มาบอมา เร็ว ไป มาเดินไป ดีเดินไปไม่ต้องรอเลยไม่ต้องคอยเดินไปเลย นี่เดินมา ดีเดินไปยาวไป เรามีความฝัน ที่เราจะต้องทำลายสถิติ5 ตัน 1ให้ได้ สวัสดีครับพี่ป๊อป <laughs> Good morning นี่เดินมา นี่เดินมา เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อย ใช่ไหมป้าบอ ใช่เลยเหรอพ่อ เหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย ป้าบอบอกเหนื่อยจะตายอยู่แล้วพ่อ ตัวอ้วน ป้าบอ เรียกชื่อปุ๊บหันปั๊บเลยนะเรียกชื่อปุ๊บหันปั๊บเลยนะ อีกรอบหนึ่งลูก อีกรอบหนึ่งนะ ไปตัวมันแห้งเร็วจังวะ รอบสุดท้าย เปิดเทอร์โบกันปึ๊บระบายความร้อน ไป เดินไปดิ <laughs> ดีจะมา ขอบคุณมากครับเดือนหน้าพบกันครับพี่ ขอบพระคุณมากๆเลยครับพี่ป๊อป ดีเดินมา ดี <laughs> อ๋อค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม่ต้องวิ่งตาม เห็นไหม วิ่งเหนื่อยเลย ดีเดินมา รอบสุดท้ายแล้ว แฟนสวย แฟนเยอะด้วย แฟนทั้งสองตัวโน่น หยุดคอย อึ๊บ บ้าบอสุดหล่อ เหนื่อยจิแม่ ลากยาง ดินมันหนืดด้วยครับวันนี้ เพราะฝนมันตก ลากแค่พอประมาณพอ ไปลากเยอะ ยกขาข้างนี้ลูก เออ ลากตัวก่อน เดี๋ยววิ่งเข้าไปนะ ลุงเดวิลอยู่นู่นนะ มานี่มานี่ โอเค เดี๋ยว ชุดลากก่อน มาน้ำราดด้วย ขอวางกล้องก่อนนะ นี่ดูให้กำลังใจเยอะแยะเลยนะ ฮะ กำลังใจ จากใครน้องปิดหูก่อนปิดหูก่อน ขอคุณเธอ ไหนพ่อเช็คเท้าหลังข้างนี้หน่อย มันสึกมันหลอมมันบอบบางหรือเปล่า นะพ่อเช็คข้างนี้หน่อย กำลังใหญ่ ไหนพ่อดูข้างนี้หน่อย เปื่อยบ้างหรือเปล่าเป็นเชื้อราบ้างไหม อย่าเป็นเชื้อราเด็ดขาดนะ ป้อนยาเยอะมาก น้ำท่วมโทรศัพท์ มา ไป ไปเดินผ่อนคลายก่อน โอ้ ดูก่อน ไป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  มา ดูสิ หมอกลงมองไม่เห็นเขาแล้วสงสัยฝนจะตกอีกกระเป๋าไม่รู้เนี่ย เออ <coughs> เฮ้ยไม่ เสร็จยัง ฮะ เสร็จยังอ่ะมา ไป กลับบ้าน ป้อนยาลุงเดวิลอีกเนี่ย ยาเยอะมาก มาลูกมา เชื้อราในร่มผ้า โอ้ยปิดตู้ก่อน ไป นั่งแช่ในกระมังหนูไป พ่อไปเตรียมข้าวให้ โอ้ เตรียมข้าวให้กินนะครับ เอ้นั่งลง เอ้นั่งลง โอเคมันเก่งจริงๆเลยเนี่ย นั่งคอยอยู่อย่างนี้แหละไปเอาขาตั้งกล้องก่อน ไหนจะกลัว ว่าไงลุงว่าไงลุง สวัสดีครับแม่สวย เฮ็ดอีหยังอยู่แต่เศร้า เอา เบอร์3ตัวนี้ก่อน